วันนี้มาอุทยานแห่งชาติต้นสักใหญ่นะครับ แหมไม่ได้เอา ไม้กันสั่นมาอีกแล้ว สั่นสะเทือนไปทุก ย่างก้าวอีกแล้ว อันนี้ว่านสีทิศนะครับ ว่านสีทิศสี ส้มสีโอรส เจ้าหน้าที่เขาดูแลดีนะครับสะอาดสะอ้าน เดี๋ยวนี้อุทยานแห่งชาติห้ามเอา พกพลาสติกใช้แล้วทิ้งมานะครับ แถวนี้น่าจะมีที่นั่งทานข้าวอยู่เยอะแยะเลยนะครับน่าอยู่มากๆน่าเที่ยวมากๆ พระบรมสาธิสลักษณ์สมเด็จพระพันปีหลวงนะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ นั่นเสียงตัวอะไรก็ไม่รู้ เสียงเหมือนแมวแต่ไม่น่าจะใช่ เสียงดังมาก โอ้สวยมากเลยครับ มีหลายชนิดหลาย รูปลักษณ์หลายสายพันธุ์นะครับว่านสีทิศ เยอะมากๆ ห้ามเด็ดห้ามแตะนะครับ อุ้ยโอโดไม่รู้ล้มมันเป็นยังไงเนี่ย ผมเคยเห็นนี่แล้วครับนี่แหละครับ ต้นของโดไม่ไม่รู้ล้ม มีหลายแบบนะครับสมุนไพร มีหลายแบบ เจ้าหน้าที่เขาจะปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้ก็มีป้ายกำกับ บอกชนิด มีสรรพคุณแจ้งไว้ด้วย โอ้ต้นใหญ่มากในสัก นี่ครับ ต้นสักใหญ่ที่สุดในโลกนะครับยังมีชีวิตอยู่นะครับยังไม่ตายนะครับ ตั้งแต่ผมเกิดมาอายุจะห้าสิบแล้วผมเพิ่งเคยมานี่แหละครับครั้งแรก ยังไม่ตื่นยังไม่ยืนต้นตายนะครับยังมีชีวิตอยู่นะครับ แต่ความสูงได้ลดลงมาเพราะว่า เจ้าหน้าที่เขาเขียนบอกไว้ว่าเคยมีหักด้วย อายุเป็นพันๆปีนะครับ เห็นแจ้งไว้ว่าประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปีนะครับ ต้นนี้ จะมีรายละเอียดบอกไว้ด้วยด้วยนะครับว่า แต่ละปีรอบวงเท่าไหร่เท่าไหร่ รายละเอียดบันทึกไว้ปี สองพันสิบเก้า ล่าสุดนะครับ รอบวง หนึ่ง เมตร เอ้ย ไม่ใช่ สิบจุดสองสี่ เมตรนะครับ อืม ไม่ใช่มั้ง เส้นผ่าศูนย์กลางแล้วมั้งครับ เฮ้ย ไม่น่าจะใช่ อ่า อ่า ใช่ใช่ สิบจุดสองสี่ เมตร รอบวง รอบวงนะครับ จี บี เอช รอบวง หนึ่งพัน กว่าเซนติเมตร ร้อย เซนติเมตร ก็คือ หนึ่ง เมตรนะครับ พันกว่าเซนติเมตร ก็คือ สิบ สิบ เมตร ปีนี้ สองพันยี่สิบสาม สี่ปีถัดมา น่าจะขึ้นเยอะละ แต่คงจะวัดยากอยู่ แต่ไม่รู้วัดรอบวงที่ฐานชิดดินเลยก็น่าจะใช่ ต้นสักใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ อยู่ที่ประเทศไทยนี่เอง เสียงจักจั่นเลไล เสียงดังเซ็งแซ่ ชื่อว่าต้นมเหสักนะครับ สองร้อยสิบสอง พายุพัดเรือนยอดหัก ปีสองสาม อีกครั้งหนึ่ง สี่สาม ก็ต้องได้รับการฟื้นฟูดูแล ปีห้าสาม ปีหกสาม ตอนนี้ใบร่วงนะครับ เดี๋ยวฤดูฝนก็จะงอกออกมาใหม่ ก็จะมีใบเยอะอย่างในรูปนะครับ ไม่ได้มาหน้าฝนนะครับ ไม่งั้นเขียวจะอุ่มกว่านี้ ตอนนี้แดดร้อนน่าดูเลย เอาละ โอเค สมใจอยากกลับกันดีกว่า ร้อนครับ